สวัสดีค่ะ เรามาทำคลิปแรนดอมนะคะ ให้ไพ่บอกเรื่องราวว่าคุณกับเขาอยู่ในช่วงสถานการณ์ยังไงกันอยู่นะคะ โอเคค่ะ อาจารย์ขอใช้ไพ่สี่ใบจะเรียงหน้าไพ่แบบพีระมิดนะคะ ใครที่ศึกษาหน้าไพ่อยู่ก็สามารถมาฟังได้ อาจารย์ก็จะให้ความรู้ตามไพ่ที่เปิดมาเป็นการอ่านเชื่อมโยงไพ่ด้วยนะคะ ใบที่หนึ่งเป็นตัวคุณ ใบที่สองเป็นตัวเขานะคะ แล้วก็ใบที่สามเป็นเหตุการณ์ระหว่างคุณกับเขา ใบที่สี่ค่ะ เป็นไพ่สรุปนะคะ นี่ก็คือการวางไพ่แบบพีระมิดค่ะ อ่ะ ตัวคุณค่ะ คุณได้ไพ่ห้าเหรียญ ตัวคุณเองรู้สึกโหยหาและคิดถึงเขา น้อยอกน้อยใจเขา ความสัมพันธ์คุณกับเขามันอาจจะนิ่งๆอยู่ ตอนนี้ไม่มีการคอนแทคก็ได้นะ ตัวเขาล่ะ โอ้ จริงด้วยแหละ นะคะ เป็นไพ่พระสังฆราช เขาเป็นคนที่โลกส่วนตัวสูง นิ่งมากๆ ไม่ค่อยคิดอะไรก็คิดในใจ ไม่ค่อยพูดความคิดของตัวเอง อีโก้สูง โลกส่วนตัวสูงนะ แต่เขามีความเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ก็มีคุณธรรมนะ จริงๆแล้วเขาก็ไม่ได้มาแบบหลอกลวงคุณนะ แค่ตัวเขาเนี่ยยังไม่ได้เปิดเผยความรู้สึกอะไรมากมายนะคะ ไพ่ใบนี้จะเป็นตัวคำตอบสถานการณ์ค่ะ ไพ่สองไม้มันแปลถึงการสื่อสาร การติดต่อ การคอนแทคแล้วนะคะ ไม่ว่าคุณกับเขาจะอยู่ห่างกันคนละจังหวัดคนละประเทศนะคะ จะมีการติดต่อพูดคุย ไม่ว่าจะส่งเมสเสจหรือวิดีโอคอลโทรมาก็ว่ากันไปนะคะ ตำแหน่งสรุปค่ะ เป็นยังไงความสัมพันธ์ ราชินีดาบบอกเลยว่าไพ่ใบนี้บอกว่าคุณน่ะนะคะ ชนะใจเขาเหมือนกันด้วยบุคลิกคุณนะคะ ถ้าดวงนี้เป็นหญิงคุณเป็นผู้หญิงเก่งแกร่ง ที่จริงอ่ะคุณก็แม้ว่าอาการไพ่ใบนี้มันจะบ่งบอกว่าน้อยใจ กังวลใจคิดถึงเขา แต่การแสดงออกอ่ะ คุณจะไม่นะ คุณจะไม่แสดงออกให้เขารู้ว่าคุณอ่อนแอหรือมีความคิดถึงเขามากๆเนี่ย คุณไม่เป็นนะ คุณจะใช้บทบาทของความเข้มแข็งแข็งแกร่งของตัวเอง เขาจะอ่านความรู้สึกคุณไม่ได้เหมือนกันนะ นะคะ หรือถ้าคุณเป็นชายก็เหมือนกันแหละค่ะ ต่อให้คุณจะรักคนนี้มากแค่ไหน คุณก็จะพยายามไม่แสดงอาการ เพราะฉะนั้นเขาก็จะไม่รู้ ด้วยเสน่ห์แบบเนี้ย คนคนนี้เขาไปไม่รอดหรอก เพราะเขาชอบคนเก่ง คนที่รักศักดิ์ศรี มีความรู้ความสามารถเนี่ย คุณเก่งการเก่งงานเนี่ย เขาประทับใจมาก นี่คือเสน่ห์ของคุณเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเขาจึงตัดสินใจที่จะเลือกคุณเป็นคนที่สำคัญสำหรับเขา มีโอกาสที่จะพัฒนาเป็นความสัมพันธ์นะคะ นี่ก็คือดวงของท่านที่เข้ามาฟังคลิปนี้ในเรื่องราวของความรักนะคะ เจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ